กระดาษ
พูดอะไรไม่เคยพ้นเรื่องกระตังสักที
ไม่กำลังจะให้หาที่บริจาคอยู่เนี่ยนะ ขึ้นมาเลยค่ะอันนี้เป็นของอนุบาลหนึ่งชื่อชุดว่าอะไรนะคะ คิดถึงนะคะ
อ้าวมาชะโงกมองอีกแล้ว
อ้าวแล้วตรงนี้คืออะไรคะเนี่ย
มา
มาตรงนี้ต้องจับอหนึ่งก็ยังต้องจับอยู่นะคะ คิดถึงนะคะ
เอาแดนเซอร์พร้อม music ครับคิดถึงนะคะ
เต็มที่เลยลูก
แม่ใครลูกใครขึ้นมาเต้นอยู่ลูกๆก็มาดูกันเองนะ
พร้อมค่ะพร้อมลูกคุณครูบอกถ้าพร้อมทำไงไขว้หลังไขว้หลัง มือไขว้หลังมือไขว้หลังเร็ว
ไหวไม่ได้มือจับกันอยู่ เรามาดูว่าคนไหนจะร้องไห้ก่อนกัน
เดี๋ยวนะคะคุณครูก็จะเต้นอยู่ข้างหลังเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้นี้อนุบาลหนึ่งครูก้อยครูก้อยครูก้อยอยู่ข้างหลัง
แล้วนี่ใคร
กลัวเด็กไม่เห็นนะคะยืนบนโต๊ะอีกเก้าอี้ต่างหาก
เป็นพี่เลี้ยงครับเนี่ย
อันนี้ครูอ้อมค่ะ
ขอเป็นผู้นำด้วยนะครับ
จัดเต็มจัดเต็มอ่ะเริ่มเริ่ม
เมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คล้อยไป ใบไม้พริ้วไหวเมื่อลมพัดเบาๆก็เหงาตาม กลิ่นไอสายฝนละอองพรางพรม ชุ่มช่ำ เธออยู่ที่ไหนจิตใจเพลอคิดตามคิดถึงเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนมองหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงออกไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย แต่กลัวฟ้าร้องอย่างตอนที่ไม่มี เธออยู่ ปิดตาต้องหูไม่รู้ต้องซบใคร เมื่อไรเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ รังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนมองหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝาก ความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอ
คุณครูอยากได้ 100 บอกถ้าคุณครูเต้นจะให้100ยอมอ่ะ
ให้เธอรีบกลับมาอย่านึกว่ามีคนห่วงใย
โอ้สุดยอดชุดนี้
ชอบตอนกอดอย่างเดียวเดี๋ยวตอนกอดมาอีกนะ
โทษทีนะคะครูเต้นเนี่ยข้างหลังเนี่ยสองคนนะคะสองคนนะคะไม่ใช่คนเดียวนะคะสองคนค่ะสองคนนะคะ ยกให้หนูอ้าวค่ะ
ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนมองหาใครบางคนมาฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่าก็คงอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอ
สายฝนค่ะสายฝน
ให้เธอรีบกลับมาอย่านึกว่ามีคนห่วงใย
ปรบมือให้หน่อยสำหรับน้องๆอนุบาล
อ้าว จังหวะกอดหมดแล้วเหรอ
ขอของรางวัลด้วยค่ะ
นะครับ เอาของรางวัลนะครับ
รางวัลมีของครู คุณครูเต้นจะให้100ครูท่านอื่นอย่าเลียนแบบนะ
ใครช่วยมาแกะ
อันนี้มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะคะห้ามลอกเลียนแบบนะคะ
ตุ๊กตาหน่อยเดี๋ยว มาแกะตุ๊กตาหน่อย
ค่ะขอบคุณค่ะด้วยค่ะตุ๊กตาแผนกนั่นเลยอ๋อให้สองคน
เด็กคนไหนล่ะ โอ้โห
ไม่ใช่ครูลาก็เต้นอ่ะ